สวัสดีค่ะ นมัสการพระคุณเจ้าและสวัสดีกัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเวียนเทียนออนไลน์หยุดใจวันพระ ประจำวันพระขึ้น 8 ค่ำเดือน 8 วันพระนี้เราจะไปเวียนเทียนกันที่ พระพุทธรัตนมหามิ่งมงคล บรมไตรโลกนาถอยู่ที่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลย และเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณยอดกัลยาณมิตรที่เข้ามาให้กำลังใจกันตั้งแต่ช่วงต้นของรายการ และอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณค่ะ และก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนให้ร่วมกิจกรรมนะคะพรรษาพันซูม ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยจัดที่ห้องซูมห้องที่1นะคะ ก็คือห้องนี้นะ เริ่มเวลาประมาณ 19 นาฬิกาแต่สามารถจะเข้าก่อนได้นะคะ หรือถ้ายังไงแล้วเนี่ยจบจากกิจกรรมนี้นะคะ อย่าเพิ่งออกนะคะ ก็เข้าต่อกันไปเลยนะคะ กิจกรรมจะจัดตลอดทั้งพรรษานะคะ และที่สำคัญผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะ หลังจากที่ออกพรรษาแล้วนะคะ กิจกรรมโครงการของเราเนี่ยก็จะมีการแจกเสื้อนะคะสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมตามกำหนดนะคะมีการแจกทุนการศึกษาให้กับเด็กๆน้องๆหนูๆนะคะแล้วก็มีกิจกรรมที่เราเรียกว่าธรรมสัญจรนะคะ ไปตามเส้นทางของหลวงปู่ด้วยนะคะ ก็ท่านใดสนใจนะคะ แล้วก็พอออกพรรษาเนี่ยเราก็มาเจอกันนะคะ มาร่วมกิจกรรมมาเจอตัวกันเป็นๆนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยช่วงนี้นะคะ หลวงพี่ธวัชชัยนะคะ ที่ดูแลปกติแล้วท่านเป็นโฮสต์นะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่ออกใบประกาศนะคะ ช่วงนี้ท่านไปปฏิบัติธรรมค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใบประกาศก็อาจจะได้ช้าไปนิดนึงนะคะ ถ้ายังไงแล้วก็ขอให้ส่งข้อมูลมาเช่นเดิมนะคะ แต่ว่าใบประกาศจะออกช้านะคะ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ คือก่อนไปเนี่ยท่านก็เป็นห่วงนะคะ แต่ก็บอกว่าไม่เป็นไร ก็คิดว่าหลายๆท่านก็คงจะรอได้นะคะ รอรับใบประกาศนะคะ รอนิดนึงนะคะ ให้ท่านไปปฏิบัติธรรมสบายๆใจร่มๆกันเลยละกันนะคะ ได้ใจใสๆเนาะ <laughs> โอเคค่ะ มาที่เรื่องของเราวันนี้นะคะ ที่พระพุทธรัตนมหามิ่งมงคลบรมไตรโลกนาถนะคะ พระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยเป็นพระพุทธรูปที่ประดิษฐานบริเวณริมแม่น้ำคานนะคะ ที่โดดเด่นทั้งศิลปะและสถาปัตยกรรมนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางเปิดโลกมีความสูงถึง 32 เมตรนะคะ สร้างขึ้นในปี 2552 พระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยเป็นศิลปะล้านช้างค่ะ เดี๋ยวในช่วงกิจกรรมเนี่ยเราจะได้ชมภาพกันนะคะ ชมคลิปกันเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะแปลกตานะคะ ต้องบอกเลยว่าล้านช้างในเมืองนี้เนี่ยมีอยู่ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรสยามนะคะ แต่ว่า ตอนช่วงหลังเนี่ยก็ได้แยกออกไปเป็นประเทศลาวนะคะ ซึ่งพระพุทธรูปปางเปิดโลกหรือปางโปรดสามโลก หรือปางเปิดสามโลกนะคะ นิยมสร้างกันเป็นพระพุทธรูปยืน หรือบางครั้งก็อาจจะมีลักษณะยืนบนฐานดอกบัวนะคะ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยการสร้างพระพุทธรูปที่มีลักษณะยืนเนี่ยสร้างยากนะคะ ยากกว่าพระพุทธรูปที่เป็นปางที่เป็นนั่งนะคะ ปกติแล้วพระพุทธรูปเนี่ยก็จะมีนั่ง เดิน ยืน นอนนะคะ ยืนนี่ ลักษณะของการก่อสร้างเนี่ยยากนะคะ ความมั่นคงของฐานองค์พระเนี่ยทำได้ยากนะคะ ต้องใช้ฝีมือแล้วก็ศรัทธาของสาธุชนมากๆเลยนะคะ พระหัตถ์ทั้งสองนะคะ ห้อยลงข้างลำตัวนะคะ ฝ่าพระหัตถ์แบออกด้านหน้าเล็กน้อย บางองค์นะคะ ฝ่ามือก็จะคว่ำลงนะคะ ลักษณะการวางฝ่ามือเนี่ยอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยในแต่ละท้องถิ่นนะคะ แต่ก็ยังทรงคงเอกลักษณ์ของปางยืนเปิดโลกไว้นะคะ สีหน้าขององค์พระนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปด้วยเมตตาสงบเยือกเย็นนะคะ ตรงนี้เนี่ย ปาเคยได้ยินนะคะ ว่าเวลาที่เรากราบองค์พระแล้วพระทำหน้ายิ้มเนี่ยเราก็จะรู้สึกชื่นใจ จริงๆแล้วบางคนก็จะบอกว่า ถ้าเรามีความสุขเรายิ้มเราก็จะเห็นพระยิ้มนะคะ ถ้าเราเศร้าหมองบางทีเราก็จะเห็นพระเนี่ยหน้าบึ้งตึงนะคะ เป็นเรื่องของข้างในด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปาก็แอบเข้าข้างตัวเองบ่อยๆนะคะ เวลาที่กราบองค์พระก็จะมีความรู้สึกว่า พระจะยิ้มให้เรานะคะ เพราะเราก็มีความสุขสดชื่นนะคะ ประมาณนั้นนะคะ พระพุทธรูปปางนี้เนี่ยนิยมสร้างเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ ประดิษฐานกลางแจ้งหรือบนฐานสูงหรือตามบริเวณเนินเขานะคะ ปางนี้เนี่ยเกิดจากเหตุการณ์ในสมัยพุทธประวัตินะคะ ที่เรียกว่าทรงไปเทศโปรดพุทธมารดานะคะ หรือเสด็จลงจากดาวดึงส์นะคะ คำนี้อ่านว่าดาวดึงส์นะ คือปาก็ไปค้นดูนะคะ เพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยมักจะพูดว่าดาวดึงส์นะคะ แต่ก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมบางทีก็ได้ยินว่าดาวดึงส์มั่ง บางทีก็ได้ยินว่าดาวดึงส์นะคะ ข้อสรุปก็ออกมากลายเป็นว่าคำว่าดาวดึงส์เนี่ย ดาวดึงส์เนี่ยเป็นคำที่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเรียกกันนะคะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่ารีบเปลี่ยนโดยไวเลยนะคะ โอเค ก็คือในสมัยที่พระองค์เนี่ยเสด็จจากดาวดึงส์นะคะ หลังจากที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ได้เสด็จไปจำพรรษาอยู่บนดาวดึงส์นะคะ แล้วก็ แสดงธรรมโปรดพระมารดานะคะ เมื่อครบพรรษาก็เสด็จกลับมายังโลกมนุษย์นะคะ เหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยก็โอ้โหรายละเอียดเยอะมากเลยนะคะ มีบันไดสามแถวมีสีมีเป็นนาคเงินประมาณนั้นนะคะ มีแก้วนะคะ มีแก้วมีทองอะไรประมาณนั้นนะคะ เรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตามพุทธประวัตินะคะ ในสมัยนั้นเนี่ยเหล่ามนุษย์เทวดาและสัตว์เดรัจฉาน ต่างเฝ้าชมพระบารมี ถือเป็นเหตุการณ์อันเป็นมงคลยิ่งนะคะ เพราะพระพุทธองค์เนี่ยทรงแสดงธรรมครั้งสำคัญนะคะ ที่แสดงถึงความเสมอภาคและพระมหากรุณาธิคุณที่แผ่ไปยังสรรพชีวิตนะคะ ปางนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเปิดโอกาส เปิดโชค เปิดทางชีวิตใหม่ เชื่อว่าการกราบไหว้พระพุทธรูปปางเปิดโลกจะช่วยเปิดทางชีวิตให้พ้นอุปสรรค เสริมสิริมงคลให้ชีวิตรุ่งเรือง พบเจอกับทางออกและโอกาสที่ดี เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ ลำดับถัดไปเข้าสู่ช่วงพิธีกรรม พบกับปลาได้ใหม่ในวันพระหน้า วันพระหน้าวันอาสาฬหบูชานะคะ เป็นอีกหนึ่งวันพระใหญ่ที่ พลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ ส่วนวันพระหน้าเราจะไปเวียนเทียนกันที่ไหน ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ในทุกๆช่องทาง สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ